ดีก็ด้วยนะครับ วันนี้เกี่ยวกับเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับหมาแมวอยู่แล้วนะครับ แต่นี่ไม่ใช่แมวนะครับ นี่คือหมาสองตัวที่กูจะทำเวรห้อง มันก็ขึ้นมาเฉยเลย อะไรพวกมึงเนี่ย กูจะทำเวรห้อง เฮ้ย โธ่ ลงไปได้แล้วไป กำลังจะทำเวรห้องเลย ไอ้หมาสองตัวงี่เง่านี่ก็ขึ้นมา กูนี่ก็งงแดกเลย มึงมาจากไหน เราทำเวรอยู่เลย เออ สาม กูไม่เข้าใจว่ากูทำเวรอยู่นะ พอตอนแรกก็ขึ้นมานะ กูอุ้มไปข้างล่างหมดแล้ว ยังขึ้นมากันอีกเหรอวะ อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ ลงไปได้แล้ว โอ้ย ลงไปกันได้แล้ว ไอ้นั่นก็ทำอะไรอยู่นั่นน่ะ เอ้า ไอ้มันโต๊ะครู เฮ้ย ลงมา โธ่ เอาไปได้แล้ว ไอ้หมาพวกนี้ก็ แม่งจริงๆ เลย เข้าไปอะ ฟาดด้วยไม้ ยัง ไป หมาตัวนั้นก็จริงๆ เลย มาโผล่นี่อะ ทนไม่ไหว มันจะทำเวร เฮ้ย อ่ะ มาอีกแล้ว นี่ยิงตัวแม่มาด้วยนะ ตัวแม่หายไปไหนไม่รู้ ตัวลูกแม่งเลยมาให้ ตัวแม่ก็หาย แล้วมึงไม่เอาลูกกลับไปวะ ไอ้เวรเอ้ย นะ โอ้ย เออ เดินไปดีมาก หมานำทางเจ้า โอ้ย อะไรอีกอะ ขยะ กัดขยะกูอีกแล้ว นั่น วิ่งหายไปแล้วนะ ตัวบอลนึงอะ รองเท้ากู ทำอะไร เฮ้ย รองเท้ากู อย่ายุ่งกับรองเท้ากูได้ไหม ไอ้นั่น ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตก ไอ้เวรแล้ว ช่างมันเถอะ เอากระเป๋าเข้าห้องแล้ว โอเค เข้ามาตัวหนึ่งอะ ไอ้พวกนี้ก็นะ สมุดหนังสือก็ไม่รู้จักเก็บกัน เอ้ย คือไม่มีอะไรทำแล้ว ต้องมาอัดคลิป นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คริสต์มาสแล้วนะฮะ นะ คริสต์มาสแล้วก็เหมือนเดิมนะ <laughs> วันนี้วันที่ 24นะ พรุ่งนี้ก็คริสต์มาส เออ <sighs> ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำมากเลย โคตรเบื่อสุด เบื่อสุดๆอะ ไม่มีอะไรทำเลยอะ ง่ายๆเลย นั่น อะไรอีกแล้ว รองเท้ากูใช่ไหม เฮ้ย ข้างกู เฮ้ย ไอ้เวรเอ้ย ไอ้หมาพวกนี้ โอ้ มึงเอารองเท้ากูมา ออกมาคาบเลย ไอ้เวร ไอ้พวกเวร มึงออกมาเลยนะ ออกไปเลย รองเท้ากูเอาไปคาบเล่นหมด เดี๋ยวขาดหมด ไอ้เวรเอ้ย ยังจะเล่น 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 ฮะ มาจัดแสดงเนี่ย หมาตัวโคตรร้อนเลย นี่ดิ เออ ไม่ต้องลงนะ จุดนี้กูจะทำเวรเสร็จนะ ไม่ต้องลงนะ เฮ้ย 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 ไอ้พวกหมานี่ก็จริงๆเลย วุ่นวายกับห้องกูจริงๆแหละ นี่เอามาจัดแสดง เดี๋ยวมึงก็ตกหรอก นี่ทำอะไรไม่คิดเลย เดี๋ยวมึงก็ตกขึ้นมาจะเป็นไง กูจะซวยไง เหี้ย หมาสองตัว หมาสองตัว เออ อย่านะเชี่ยมึงตกไปมึงจะไปย่าไงฮะ ฮะ ถ้ามึงตกนะ มึงอยู่นิ่งๆเพื่อนมึงไม่ได้เลยไง อยู่นิ่งๆเข้าใจไหม อยู่นิ่งๆใครมาอย่างวะ ไม่มี มีใครมาจะให้อุ้มไปข้างล่าง ทำเวรอยู่ วุ่นวายจริงเลย เฮ้ย เอายัง ถ้ามึงตกไปนะไอ้พวกเวรนี่ก็จริง มันอยู่ตรงนี้มา นั่งนอน นอนนอน นอนบอยมึงนอนไหมตัวนี้ ต้องย้ายที่ให้มันเนี่ย ยัง อยู่นิ่งเข้าใจกับเดิมไหม ยัง มึงนี่ก็จริงๆเลย จะมาเฮ้ยจะกูเอาหมามาจากของขวัญเฮ้ย เอาหมาห่อของขวัญมาจับสลากก่อนปีใหม่ <laughs> เหมาะนะ เฮ้ยบ้า ใครมามั่งละ ไม่มีใครมาเลยวะ ไม่มีอะไรจะทำแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกับหมาหน้าโง่สองตัวนี้นะฮะ ซึ่งมาป่วนกูตั้งแต่เช้าเลย บ๊ายบายครับ